สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยแต่จะมี item นะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของเส้นผมค่ะ ด้วยอาชีพการงานของตายเองเนี่ยค่ะ เป็นทั้ง พิธี เอ็ม ซี พิธีกร รวมไปถึงเป็น marketing ด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่ในแต่ละวันเนี่ยค่ะจะต้องเจอคนเยอะมากๆเลย ถ้าสมมติว่าแต่เนี่ยไปทำงานนะคะผมชี้ฟูผมเสียผมลีบนะคะ บอกเลยว่าบุคลิกเนี่ยก็ดูไม่ดีนะคะแล้วก็ไม่มั่นใจด้วย เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้แต่เลยมาแนะนำนะคะกับ item ตัวนี้ค่ะ นี่ให้ดูหน้าตากันก่อนค่ะกับตัว HBalanze นะคะเซรั่มนั่นเองค่ะ นี่เลยเป็นเซรั่มสำหรับเส้นผมนะคะเขามาในรูปแบบแบบนี้นี่เลยค่ะพกพาสะดวกมากๆเลยเป็นขวดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว HBalanze Serum ตัวนี้เนี่ยช่วยทำให้ผมของแต่เนี่ยค่ะดูแข็งแรงดูหนาขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากผมที่ลีบแบนเนี่ยให้ดูสุขภาพดี ที่สำคัญเลยผมแต่เนี่ยเคยผ่านการทำสีมาก่อนนะคะ ผมเนี่ยก็ดูนุ่มแล้วก็ไรผมเนี่ยขึ้นเยอะมากๆเลย จากผมนะคะที่เคยแตกปลายผมเสียเนี่ยก็กลับมาเงางามนะคะ แล้วก็สุขภาพดี เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าแต่ใช้ยังไง
ด้วยส่วนประกอบหลักนะคะนั่นก็คือคาพิซินนั่นเองค่ะ ซึ่งนำเข้าจากประเทศแคนาดานะคะ แล้วก็ได้รับรางวัล In Cosmetic Best Ingredient Award ปี สองพันสิบเอ็ด ด้วย รวมกับสารสกัดอื่นๆ อีก แปด ชนิดนะคะ ได้รับอย.แล้วก็มีความอ่อนโยนนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว แต่เนี่ยจะใช้นวดบริเวณบนหนังศีรษะเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ
แต่แนะนำนะคะให้ใช้ HBalanze Serum เนี่ยเป็นประจำอย่างต่อเนื่องค่ะ สองถึงสาม เดือนขึ้นไปนะคะ เห็นผลแน่นอนวันละสองครั้งค่ะ เช้าแล้วก็เย็นนะคะ ในเดือนแรกเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มพลังรากผมนะคะ ช่วยฟื้นฟูหนังศีรษะเนี่ยให้แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในเดือนที่สองนะคะก็จะช่วยเพิ่มเกราะป้องกันผมค่ะทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรงนะคะ ต่อทุกสภาพแวดล้อมเลย แล้วก็ในเดือนที่สามนะคะก็จะช่วยเพิ่มรากผมนะคะให้รากผมเนี่ยดูเยอะขึ้นค่ะ วันของแต่นะคะเป็นวันพิเศษอยู่แล้วค่ะ ด้วย HBalanze Serum ขวดนี้นะคะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้แต่ค่ะ ไม่ว่าแต่จะ stay in นะคะนั่งทำงานกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าออกไปพบปะลูกค้านะคะไปประชุมข้างนอก หรือว่าจะออกไป going out นะคะไปปาร์ตี้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนก็ตามนะคะ บอกเลยว่าผมแต่เนี่ยก็ยังสลวยนุ่มดูเงางามนะคะ จัดทรงง่ายไม่ชี้ฟูรวมไปถึงนะคะก็ไม่ร่วงหลุดง่ายด้วยนะคะ ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้แต่นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าคนเห็นปุ๊บนะคะทักเลยว่าทำอะไรมาทำไมผมสวยขนาดนี้นะคะ นี่เลยถ้าใครมีปัญหานะคะ เกี่ยวกับเส้นผมอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ แนะนำเลยกับ HBalanzeSerum ขวดนี้ลองเอาไปใช้กันดูค่ะ